จ้าวทนงคงปัตตภีหรือก็คือดันเฮงในร่างใหม่อีกแล้ว ในร่างนี้นั้นเขาจะเป็นตัวละคร ห้า ดาว path อนุรักษ์ธาตุกายภาพ หลังจากที่ตัวละครใน path อนุรักษ์ถูกปล่อยให้เซื่องซึมมานาน ถึงเวลาที่เหล่าตัวละครสร้างโล่ของเกมรางดาวนั้นจะกลับมามีบทบาทเฉิดฉายอีกครั้ง เมื่อกดใช้งานสกิลต่อสู้ ดันเฮงจะมีการเลือกเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาหนึ่งคนเพื่อเป็นสหาย และมีการอัญเชิญจิตวิญญาณมังกรลงมาประทับพร้อมกับสร้างโล่ที่สามารถซ้อนทับได้ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด เมื่อจิตวิญญาณมังกรมีการออก action จะสามารถลบล้าง debuff ได้หนึ่งอย่างพร้อมกับมีการสร้างโล่ให้กับทีมเพิ่มเติม เมื่อทำการกดใช้งานท่าไม้ตายจะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดในสนาม พร้อมกับมีการมอบโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยเช่นกัน และนอกจากนี้ก็จะมีการเสริมพลังให้กับจิตวิญญาณมังกร โดยหลังจากการใช้งานท่าไม้ตาย ก็จะมีการโจมตีต่อเนื่องจากจิตวิญญาณมังกรใส่ศัตรูทั้งหมดในสนาม พร้อมกับสามารถเติมโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งความพิเศษของดันเฮงในร่างนี้นั้น คือการที่จิตวิญญาณมังกรสามารถตามเข้าไปช่วยเหลือได้แม้จะเป็นใน ulti ของไพลอนก็ตาม และสุดท้ายในส่วนของสกิลเทคนิคนั้น เมื่อกดใช้งานจะเป็นการทำให้ศัตรูที่อยู่รอบๆนั้นติดสถานะงงงัน และจะเลือกเพื่อนร่วมทีมคนที่ทำการเปิดการต่อสู้เป็นสหายทันที เจตจำนงนับพันและรูปลักษณ์นับหมื่น จะขอคุ้มกันเส้นทางของเธอในนามของการบุกเบิก ดันเฮงในร่างจ้าวทะนงคงปัตตภีนั้นจะสามารถกดรับฟรีได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมเป็นต้นไป จนถึงเวลาสิ้นสุดของ patch สี่จุดศูนย์